ยื่นคำร้องขอถอน คดีที่ ศาลแขวง นนทบุรี ในคดีของกติกแล้ว เนื่องจากว่า ไปอ้างว่ามีคดีทำลายพยานหลักฐาน <coughs> ซึ่งมีอัตราโทษสูงระดับศาลจังหวัด จึงขอถอนนะครับคดีที่ ศาลแขวงและเอามารวมเป็นคดีศาลจังหวัดให้กับกติก นะครับ ซึ่งอันเนี้ย ไอ้ห้อยรู้หรือเปล่า นะตัวเองเป็นคนดูแลเนี่ย นะตกลงรู้หรือเปล่าว่า นะครับ นะพี่ศิระของพี่นะครับคนดีของพี่นะที่คุณบอกอะ รู้ไหมว่ากติกโดนข้อหาหนักขึ้น จากศาลแขวงเป็นศาลจังหวัด แล้วก็อัยการทางพนักงานสอบสวนไปถอนไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นเนี่ยเวลาที่เขาส่งสำนวนเนี่ยเขาจะส่งสำนวนคดีแตงโมเนี่ย ทั้ง5คน ส่วนคดีผมกับแซนเนี่ยจะแยกเป็นคดีเดียวแล้วก็เป็นคดีที่แซนเป็นผู้ต้องหาของผมอีกคดีหนึ่ง ดังนั้นแซนจะมี2คดีคือคดีของแตงโมคดีหนึ่งคดีของผมกับแซนอีกคดีหนึ่ง นะไอ้ห้อยถึงผมไม่ได้เรียน นะครับ กฎหมายมา30ปีแต่ผมก็จบวิศวกรมา30ปี นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ผมทราบจากผู้ใหญ่ว่า ไอ้ห้อยเนี่ยมีการอ้างนะครับรองผบ.ตร.แล้วอ้างผบ.นะครับตอนแรกผมคิดว่าเมื่อวานเนี่ยคลิปออกมาเนี่ย นะผมก็ไม่รู้ว่าเสียงใครและมีการอ้างว่า รู้จักผบ.ผมก็นึกว่าเป็นผบ.ตร.ชื่อพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ที่ไหนได้เป็นผบ.ก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้าน นะ ผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าผบ.ที่ห้อยรู้จักเนี่ย คือผู้ใหญ่บ้านหมู่10นะครับนะ ที่อยู่ที่8 ริ้ว นะจังหวัดฉะเชิงเทรา ไม่ใช่ผบ.ตร.ที่ชื่อพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข นะครับผมก็เลยโล่งใจไป นึกว่าห้อยรู้จักผบ.ตร.ที่ไหนได้รู้จักผบ.คือผู้ใหญ่บ้าน นะครับ นะเนี่ยเพิ่งรู้นะว่ารู้จักผู้ใหญ่บ้านไม่ใช่ผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะ ดังนั้นเนี่ย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าสิ่งที่คุณเนี่ย นะครับ มาด่าผมหลายวันละ ทั้งโพสต์ทั้งด่าเนี่ย นะ ถามจริงๆอะ สติสัมปชัญญะเนี่ยยังดีอยู่ไหม นะ ผมไม่อยากจะตอบโต้คุณหรอก นะ แต่ผมคิดว่า สิ่งที่คุณจะต้องโดนเนี่ย ผมบอกเลยว่า ผมโหดกว่าตั้ม100 เท่า นะครับ ผมไม่เหมือนตั้มนะครับให้คุณมาขอขมา ผมโหดเยอะครับ ผมไม่มีการให้ขอขมาครับ จากกีหลานรักผมยังเอาไปขังที่เรือนจำไม่มีเงินประกันตัว นะ แล้วคุณเนี่ยนะครับ ระวังให้ดีนะครับ ผมทราบว่ามีการใช้รถที่ไม่ถูกต้อง นะครับดูให้ดีแล้วกัน ผมกำลังให้คนไปถ่ายรูปรถคุณอยู่ นะผมบอกให้คุณรู้เลยถ่ายรูปรถคุณอยู่ ผมกำลังประสานศูนย์ปราบปรามโจรกรรมรถยนต์ ไปเช็คทะเบียนว่า ทะเบียนของพี่ห้อยเนี่ยตกลงสวมทะเบียนหรือไม่ นะครับถ้าสวมทะเบียนนะครับ ไม่เกินสัปดาห์หน้าครับ ผมจะให้คนไปตรวจรถคุณ ว่าคุณใช้ทะเบียนจริงหรือทะเบียนปลอมสวมไหม นะคุณอย่าว่าผมเลยถึงเวลาที่ผมจะต้องเดินหน้าฆ่ามันอย่างเดียว เอาให้คุณแหลกลานไปข้างหนึ่ง นะครับผมบอกให้เลยว่าสัปดาห์หน้าพี่น้องประชาชนครับ เราจะมีการโฟนอินเหยื่อของห้อยนะครับที่มีการ นะครับ ที่ถูกห้อยนะครับนะ ทำอย่างไร สัปดาห์หน้าตั้งแต่ผมกลับมาจากต่างจังหวัด เราจะมีการโฟนอินเหยื่อของห้อยนะครับมาโฟนอินให้พี่น้องประชาชนฟัง ว่าห้อยได้มีพฤติกรรมอย่างไรบ้าง นะมีพฤติกรรมแบบไหนให้พี่น้องประชาชนฟัง นะครับ เป็นรายคน นะครับเป็นรายคน แล้วผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า จะมีใครมาจ้างห้อยทำหมาแดกไหม นะครับเพราะสิ่งที่ผมเหลืออดก็คือว่าด่าผมทุกวัน โพสต์ทั้งวันด่าผมทุกวัน ดังนั้นนอกจากถูกผมฟ้องแล้วเนี่ยนะครับ ยังจะถูกผมเนี่ย นะครับ เอาเหยื่อที่มาร้องผมเนี่ยนะครับโฟนอิน นะและให้เขาเล่าเลยว่า ห้อยเนี่ยไปทำอะไรเขาบ้าง นะครับก่อนจ่ายเงิน นะ พูดอย่างไรหลังรับเงินพูดอย่างไร นะครับ